เฮ้ยบอส กูยืมเงินสามแสนหน่อยดิ เดี๋ยวเดือนหน้าเนี่ยกูให้มึงหกแสนเลย
จริงเหรอวะ ได้ดิ โหสามแสนเกมสลับกูเล่นนานๆกว่าจะได้คืนอ่ะถ้ามึงยืมไปแล้วมึงต้องคืนกูนะ
เงินในเกมเหรอ
อืม
เฮ้ย กูหมายถึงเงินจริงๆ เงินบาทอะ
เงินบาทเงินจริงๆ โอโซนกูก็ไม่มีเหมือนกันนี่กูรอเงินหมื่นดิจิมอนมาตั้งนานยังไม่ได้เลยกูต้องจ่ายค่าบ้านอีกไหมให้ยืมก่อนว่าล่ะขอยืมหน่อยดิ
อะไรวะเสียเวลาชิบหาย
รู้ไหมการเชื่อฟังเมียสามารถทำให้เราพ้นทุกข์แถมเป็นสุขได้อีก
นี่ ดีนะเนี่ยที่พี่ยังมีสติแล้วก็ตอบสนองเร็วหนูนึกว่าพี่จะให้มันยืมไปซะละ
โอ้ที่รักก็หนูวางแก้วแรงขนาดนั้นพี่ก็รู้แล้วว่าหนูไม่โอเคเกือบหลงกลมันแล้ววะล่ะแต่คิดไปคิดมาโอโซนมันก็ไม่ได้มีงานเป็นหลักเป็นแหล่งมันจะหาเงินไหนมาคืนเราได้วะ โชคดีเนี่ย ที่เมียพี่ห้ามทัน แสนรู้จริงๆเลยเชียว
บอสแพทริก ตอนนี้แกสองคนก็มีชีวิตที่ดีมีการงานที่ดีอ่ะอีกไม่กี่เดือนหยกลูกอาก็จะจบแล้วแกสองคนช่วยหางานให้หยกหน่อยดิเพราะยังไงซะหยกก็เป็นน้องพวกแกนะ
บ้าของหนูเนี่ยเหยียบเท้าไปทำไม
ตักเหยียบเท้าแสดงว่าไม่อยากให้เราช่วยอีกคนก็อาอีกคนก็เมียงั้นก็ต้องหาวิธีปฏิเสธแบบเนียนๆไปก่อนแล้วกัน อาเชครับคือเรื่องงานไม่ต้องห่วงเลยนะครับคือบริษัทผมขาดคนอยู่พอดีพนักงานหญิงลาออกกันเยอะเลยเพราะโดนผู้จัดการลวนลามตำแหน่งก็เลยว่างเยอะงั้นเดี๋ยวผมสมัครงานให้หยกเลยก็ได้ครับผมดึงเข้าเลย
นี่แกจะบ้าเหรอแกจะให้น้องแกไปทำงานบริษัทแบบนั้นได้ไงอ่ะ แพทริก อาต้องพึ่งแกนะ
โอ้ย อาไม่ต้องห่วงเลยครับเดี๋ยวผมจัดการให้
อาเกมผิดแล้วว่าแกต้องพึ่งได้นะ ไปกินหอยดีกว่า
พี่เลี้ยงที่แกจ้างมาน่ะแม่ไล่ออกไปแล้วนะ พี่เลี้ยงถึงจะดูแลดีแค่ไหนเนี่ยก็ไม่เท่ากับลูกสะใภ้ดูแลเองหรอก และอีกอย่างเนี่ยแม่ก็จะไปอยู่บ้านของพวกแกด้วยจะได้ช่วยกันดูแลลูกและก็หลานไง
พี่บอสกรมอุตุเนี่ยเขาบอกว่าทางเหนืออากาศหนาวแล้วอะแล้วพี่ก็จะไปดูงานที่น่านสองอาทิตย์ไม่ใช่หรองั้นก็พอดีเลยหนูเนี่ยจะใช้สิทธิ์ลาพักร้อนของหนูขึ้นเหนือไปกับพี่ด้วยดีกว่าเราสองคนอ่ะไม่ได้เที่ยวด้วยกันนานแล้วนะ
ใช่พี่ตั๊กฉันเนี่ยเห็นคนแชร์คลิปไปเที่ยวน่านเนี่ยสวยมากเลยนะ แล้วตอนนี้เนี่ยฉันเองก็เพิ่งท้องได้แค่สองเดือนเองอะยังเดินทางสะดวกอยู่ แต่เห็นเขาบอกว่าอากาศหนาวเนี่ยไม่ค่อยดีกับเด็กกับผู้สูงอายุเท่าไหร่อ่ะ ที่รักเราไปเที่ยวด้วยกันไหม
ไปทำบ้าอะไร ว่างมากนะเหรอ งานการไม่ต้องทำกันแล้วมั้ง
อยู่ๆก็เปลี่ยนเรื่องกระทันหันแสดงว่าตั๊กไม่อยากให้แม่มาอยู่ด้วย เราไม่มีงานแต่บอกว่ามี งั้นแสดงว่าอยากให้เราเป็นคนปฏิเสธเอง สะใภ้กับแม่ผัวอยู่ด้วยกันบางทีก็ไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ เราต้องหาวิธีช่วยเมียซะแล้ว ก็ดีเหมือนกันนะ ไปทำงานด้วยแล้วก็เที่ยวด้วยงั้นก็แสดงว่าเรามาอยู่บ้านทั้งเดือนนึงงั้นช่วงนี้ก็หาช่างมาทำเฟอร์นิเจอร์ที่มันเสียหายดีกว่าไหมไอ้สีผนังบ้านเราก็เก่าแล้วเดี๋ยวให้ช่างมาทาสีเพิ่มดีกว่านะที่รักเนาะแม่ครับ แม่มาอยู่บ้านผมได้เลยนะฝากเข้าบ้านด้วยนะจ๊ะ
โอ๊ยไม่เอาหรอกอยู่บ้านแกแม่ก็เหม็นสีสิ แม่ไปอยู่บ้านแพทริกดีกว่า
ได้ดิแม่ เดี๋ยวให้ไข่มุกดูแลนะ
ดื่มสิ
นี่แม่เอาซุปอะไรให้หนูดื่มเหรอคะ หนูดื่มซุปนี้มาเดือนกว่าแล้วอะแล้วเวลาที่ดื่มทุกครั้งเนี่ยรู้สึกคลื่นไส้ตลอดเลยค่ะ แถมยังไม่สบายตัวอีก
ไม่ว่ายังไงอ่ะแกก็ต้องดื่มน้ำสมุนไพรสูตรลับนี้ เขาบอกว่าถ้าดื่มน้ำสมุนไพรนี้นะแกจะคลอดลูกชาย
สมุนไพรสูตรลับเหรอคะ นี่แม่เอาสูตรลับนี้ให้หนูดื่มมาเดือนกว่าเลยเหรอ แม่ทำลายลูกของหนูอะคะ หนูจะไม่ดื่มต่อไปแล้ว
แกไม่มีสิทธิ์เลือก เข้าใจไหมแกต้องมีหลานชายให้ฉัน ดื่มเดี๋ยวนี้เลยดื่มไป
โอ๊ย
แพทริกมาดูไข่มุกเร็วไปเลยไม่รู้อ่ะ มาดู
คนไข้ได้แท้งแล้วค่ะ และส่งผลให้อนาคตไม่สามารถมีบุตรต่อได้ค่ะ
อะไรของหนูวะ แค่ลูกคนหนึ่งยังรักษาไว้ไม่ได้เลยเหรอ แม่พี่เขาอุตส่าห์หายาสมุนไพรมาบำรุงให้กินทุกวัน หนูยังเรื่องมากไม่กินอีก
คนท้องไม่สามารถหาสมุนไพรทานเองได้นะคะ ควรทานตามที่แพทย์สั่งเท่านั้น เพราะว่ามีผลต่อครรภ์ค่ะ คนแก่ที่ไม่มีความรู้นี่ยังพอทนนะคะ ส่วนคนรุ่นใหม่ที่ไม่มีความรู้เนี่ย พอเลยค่ะ หมอขอตัวก่อนนะคะ
คนอื่นเขาก็ดื่มกัน ไม่เห็นจะเป็นอะไรเลย
เออ คนอื่นเขากินไม่เห็นเป็นไรเลย มีแต่หนูมีปัญหาอยู่คนเดียว นี่หนูตั้งใจจะทำลายชีวิตพี่ใช่ปะ
พอสักทีเดี๋ยวแพทริก ยังไม่รู้เลยเหรอว่าใครทำลายชีวิตคู่กันแน่ ไข่มุกส่งสัญญาณบอกมึงหลายรอบแล้วว่าเขาท้องอยู่ไม่สะดวกให้แม่มาอยู่ด้วย สุดท้ายมึงดื้อดึงไม่ฟังมันก็เลยเป็นแบบนี้ไง
สัญญาณบ้าบอเลยวะพี่พอด นี่ไข่มุก เราสองคนเป็นผัวเมียกันนะเว้ย ถ้าหนูไม่อยากให้แม่มาอยู่ด้วยก็บอกพี่ตรงๆดิ
เรื่องบางเรื่องมันบอกกับทุกคนไม่ได้ไง มึงเป็นผัวเมียกันมึงควรปรึกษากันไม่ว่าเรื่องอะไรก็ช่างหรือว่าได้รับการยินยอมจากเมียมึงก็ได้ ผู้หญิงเขาเป็นเพศที่รอบคอบละเอียดกว่าเราแพทริก มึงเอาตัวเองเป็นใหญ่แบบนี้ผลสุดท้ายเป็นไงมึงเสียอะไรไปบ้างอะตกงานเสียเงิน เสียลูกที่มึงรักไปอีก
อ้าย ลงทุนสามแสนบาท ได้กำไรตั้งหกแสน สนใจร่วมลงทุนเปล่า ได้กำไรชัวร์ กูเนี่ยให้แต่เพื่อนสนิทเท่านั้นนะเว้ย คนนอกเนี่ยกูไม่บอกเลย
ทำบ้าอะไร เบาๆดิ แล้ว เชื่อถือได้แค่ไหนวะถ้าเชื่อได้กูเอาด้วยเลย
เชื่อถือได้สิวะกูเนี่ยก้าวตัวเองรับประกันได้เลยขนาดญาติกูเนี่ยมาขอร่วมลงทุนเนี่ยกูยังไม่ให้เลยกูให้แต่เพื่อนสนิทเท่านั้นเว้ย เฮ้ย มึงอยากออกรถใหม่ไม่ใช่เหรอลงทุนหนึ่งล้านบาทเนี่ยได้กำไรตั้งสามล้านเลยนะเว้ย
สามล้านเลยเหรอวะ กูเอาด้วย
เป็นอะไรเนี่ย
ไอ้โยก เลิกเล่นมือถือได้แล้วเว้ยทำงานดิวะ
พี่แพท หางานอะไรให้หนูทำก็ไม่รู้เนี่ยน่าเบื่อจะตายอยู่แล้ววันๆนั่งอยู่แต่ในออฟฟิศนั่งอยู่แต่หน้าคอมเนี่ย
ทำงานบ้าบออะไรของคุณข้อมูลก็คีย์ผิดชื่อลูกค้าก็ผิดตอนนี้ลูกค้ายกเลิกโปรเจกต์เราไปแล้ว
บอสครับขอโทษนะครับบอสอย่าว่าหยกเลยนะครับ หยกมันยังเด็กอะประสบการณ์ทำงานไม่มีหรอกครับ
แหงอยู่แล้วดิจะประสบการณ์จากไหนวันๆเล่นแต่มือถือไม่เล่นมือถือก็หลับ เนี่ยนะคุณแพทพนักงานดีเด่นที่คุณหามา เก็บข้าวของของคุณแล้วออกจากออฟฟิศไปได้แล้วผมไล่พวกคุณสองคนออก
บอสครับบอส ฮัลโหลโซน ไอเงินที่กูลงทุนกับมึงไปล้านหนึ่งอะเมื่อไหร่ปันผลจะออกวะ นี่ผ่านมาครึ่งปีแล้วด้วยกูยังไม่ได้เงินสักบาทเลยอะ คือกูเพิ่งตกงานด้วยกูต้องรีบใช้เงินอะ
ล้านหนึ่งอะไรของมึงวะการลงทุนมันก็ต้องมีความเสี่ยงไม่เคยได้ยินเหรอ ล้านหนึ่งเนี่ยมันเจ๊งไปตั้งนานแล้วแล้วมึงอย่าโทรกลับมาอีกนะเว้ย
ไอ้โซน ฮัลโหล
แค่ลูกกับเมียมึงยังไม่มีปัญญาดูแลเลยมึงยังมีหน้าไปโอ้อวดหน้าใหญ่กับคนอื่นอีกเหรอสมควรแล้วที่มึงโดนหลอกอ่ะ มึงดู มึงแหกตาดูนี่คือผลจากการที่มึงไม่ฟังเมียมึง
ฉันจะหย่าคุณ
หลังจากได้รับบาดเจ็บมาหนึ่งปี จู่ๆขาของฉันก็มีความรู้สึก
นาวแกก็อย่าคิดอย่างนั้นสิแพทริกเขาไม่ได้รังเกียจแกสักหน่อยช่วงเนี้ยนะที่บริษัทมีไปคุยโปรเจกต์ใหม่ๆเยอะมากเลยแกบางทีเขาอาจจะเหนื่อยแล้วก็นอนที่บริษัทก็ได้
มะนาว พี่มาแล้ว
มาพอดีเลย
พี่แพทกลับมาแล้วเหรอคะคือ
มะนาวพี่กำลังจะได้เลื่อนตำแหน่งแล้วนะ
จริงเหรอคะ ดีใจด้วยนะคะ
แต่ว่า บอสเขาอยากมาที่บ้านพี่อะแล้วเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญสำหรับพี่ด้วยนะ มะนาว อีกแค่เอื้อมเดียว เรื่องเลื่อนตำแหน่งก็จะเป็นเรื่องจริงแล้วนะ แต่ว่า ก่อนหน้านี้พี่งานยุ่งมากเลยอะพี่เลยไม่ค่อยอยู่กับหนูอะ หนูไม่โกรธพี่ใช่ไหม
ไม่เป็นไรเลยค่ะหนูเข้าใจ
พอดีว่าบอสอะเขาเพิ่งกลับจากต่างประเทศแกสงสัยจะได้ข่าวว่าแพทริกเนี่ยไม่เคยทิ้งเมียที่เป็นอัมพาตครึ่งซีกเลยก็เลยประทับใจก็เลยจะเลื่อนตำแหน่งให้แพทริกไง
พอได้ละแอน เลิกพูดคำนี้สักทีเถอะ มะนาวเขาไม่อยากได้ยิน
นี่ แอนกับมะนาวอ่ะเป็นเพื่อนรักกันมากแกไม่โกรธฉันหรอกใช่ปะ
<laughs> ใช่จ้ะเพราะขาฉันตอนนี้มีความรู้สึกแล้ว พี่แพทพี่แพทดีกับหนูมากเลยอะ ช่วยพี่แพทริกเลื่อนตำแหน่งให้ได้ก่อนแล้วค่อยว่ากันถึงเวลานั้นค่อยเซอร์ไพรส์เขาอีกที
บอสครับ คุณกลับมาแล้วเนี่ยทำไมคุณไม่บอกคุณมะนาวล่ะครับ
พี่ไม่ไปได้หรือเปล่า เอางี้นะ เธอเก็บรูปภาพใบนี้ไว้ ไว้พี่โตเดี๋ยวพี่จะกลับมาหานะ แล้วพี่จะไปเล่นเกมกับคนอื่นหรือเปล่า ไม่ พี่จะเก็บไว้เล่นกับเธอคนเดียว
ฉันไม่ได้อยู่กับเขาในตอนที่เขาลำบากที่สุด ตอนนี้ฉันแค่อยากรู้ว่า เขามีความสุขดีหรือเปล่า
แกเป็นยังไงบ้างเนี่ยฮะ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยที่รักหนูเป็นอะไรไหมอะร้อนหรือเปล่า
เออไม่เป็นไรค่ะไม่ร้อน
บอสครับถ้างั้นผมขออนุญาตเอาผ้าไปเปลี่ยนให้ภรรยาผมก่อนนะครับ
ดูเหมือนว่าคุณแพทริกเนี่ยเขาจะรักภรรยาตัวเองจริงๆด้วยนะ
ใช่ค่ะบอสตอนที่เกิดเรื่องแรกๆกับมะนาวเนี่ยนะคะตอนนั้นอะแพทริกยังจีบมะนาวอยู่เลย แต่ว่าแพทริกก็ยังคงดูแลมะนาวอย่างสม่ำเสมอเลยค่ะเพื่อนๆอย่างเราเห็นเนี่ยก็รู้สึกดีใจแทนไปด้วย
มาแล้วค่ะมาเดี๋ยวพี่คุมให้นะ
ขอบคุณนะคะ
ถ้างั้นหนูนั่งคุยกับบอสพี่ไปก่อนนะเดี๋ยวพี่ไปซักผ้าผืนเมื่อกี้ก่อนเดี๋ยวมันซักคราบกาแฟไม่ออก
ได้ค่ะรีบกลับมานะ
นี่แพทริกแอนไม่ไหวแล้วนะเมื่อไหร่คุณจะพูดความจริงให้มันจบจบไปสักทีคุณจะเอาอีตัวภาระนั่นมาอยู่ด้วยทำไมอย่าไปซักก็สิ้นเรื่อง
ที่รักจะบ่นอะไรนักหนาเนี่ยฮะแค่นี้ผมก็อาจจะแย่อยู่แล้ว แต่ก็ยังดีนะ ที่ผมมีคุณอยู่อะ รอผมได้เลื่อนขั้นเป็นผู้จัดการก่อนเถอะ ผมถีบอีมะนาวออกจากชีวิตผมแน่